ง่ายสะอาดไวกว่าเห็นเห็นสกอตนวัตกรรมทำความสะอาดใหม่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะกับเศรษฐกิจยกกำลังห้าค่ะ เรามาพร้อมกับนี่ค่ะ พระเอกหนุ่มหล่อเลยนะคะ คุณเติ้ลธนพลอยู่กับเราแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
่ะ
แต่ก่อนจะพูดถึงคุณเติ้ลนะคะ ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าเรามี
นึกว่าถามราคาบ้าน
แหมยังค่ะอาจารย์
นะฮะ
มีบัตรทำผมฟรี ๆ มาแจกถึง สอง รางวัลด้วยกันนะคะ จากร้าน เค ทู Hair Stylist สยามสแควร์นี่เลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ เอส เอ็ม เอส มาคุยกับพวกเรานะคะ สี่หนึ่งห้า ห้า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  จะถามอาจารย์ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ หรือว่าจะพูดคุยเกี่ยวกับกรณีของคุณเติ้ลชมคุณเติ้ลหล่อจังอะไร
บ้านรถ
ส่งมาได้หมดเลยใช่
ได้หมดเลยเหรอะคะ
ข้าวนะฮะ
แล้วส่งมาได้หมดเลย สี่หนึ่งห้า
ฮะ
ห้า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  นะคะ รับไปเลยค่ะบัตรทำผมฟรีนะคะจากเคทู
ผมยาวผมสั้นทำให้หมดใช่ไหมฮะ
Hair Stylist สยามสแควร์ทำได้หมดค่ะอาจารย์มูลค่าสามพัน
ครับสองรางวัลนะฮะ
บาทด้วยกันนี่ค่ะ
ครับ
คุณเติ้ลมาอยู่กับเราในวันนี้เนี่ยจริงๆต้องมาถามคำถามอาจารย์นะคะเกี่ยวกับการจะทำ
ครับ
อืม
ธุรกิจจริงๆก็มีธุรกิจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะเท่าที่ทราบมานอกจาก
ใช่ ก็มีครับก็มี
ดูลึกมากเลย
บ้านราคาแพงมากแล้วเนี่ย
โอ้โห
เออ
เราไม่พูดถึงตรงนั้นเอาพูดถึงธุรกิจก่อน
ก็ก็มีก็ ครับ
แต่ช่วงหลังคุณดังเรื่องบ้านนะฮะ
อ่ะ
อ่า
น่าจะทำบ้านจัดสรรขายอะ
อาจารย์อะ อาจารย์หนูอุตส่าห์เปลี่ยนเรื่องแล้ว
อ๋อ
ฮะ
ดูสิ
อืม
ธุรกิจตอนนี้ที่ทำอยู่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีร้านอาหารครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเดียวอย่างเดียว
อืมก็
เริ่มทำร้านอาหาร
อืม
คือร้านสมุยซีฟู้ด
สมุยซีฟู้ด
อืมที่
นะคะ
อืม
ของของสามครับ
ของสาม
ค่ะแต่เห็นบอกอยากทำอะไรเกี่ยวกับไก่เยอะแยะมากเลยด้วยนี่คะ
อืมนะฮะ เป็นคนชอบไก่เหรอฮะ
จริงๆแล้วชอบทำอะไรเกี่ยวกับของของกินมากกว่าครับ
อื
อื
อ๋อ
ม
ม
มันเริ่ม
เป็นพ่อครัวพ่อบ้านอย่างนี้
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า
คือเราเป็นคนชอบชอบทาน
บ้านใหญ่ก็ต้องมีพ่อบ้าน
ชอบทาน
ไม่แต่ว่าหลายๆคนก็สงสัยบอกว่าเออคุณคุณเติ้ลเนี่ยเป็น
เออ
อืม
พระเอกแถวหน้าโอ้
ฮะ
เออ
โหแบบคือบางคนเขาอาจจะเอ๊ะอยากจะเปิดอะไรที่มันเป็นแบรนด์เนมเป็นอะไรที่มันเป็น
อืม
เออ
สินค้าดูราคาแพงทำไมคุณเติ้ลถึงเลือกที่จะมาทำพวกร้านอาหารพวกนี้คะ
ก็จริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าชอบทานครับอยู่กับเพื่อนๆด้วย
ไม่เห็นอ้วนเลย
อืม
อ้วนนะครับ
เหรอฮะ
เพิ่งลดลงมา
อ๋อเหรอฮะ
ก็ก็เลยเวลาที่เราไปทานที่อื่นแล้วเนี่ยเรามีความสุข แล้วเรามาทำร้านอาหารด้วยพอผลตอบรับกลับมาเหมือนกับกระแสตอบรับมาว่าเขาเขามีความสุขกับการได้เข้ามาชิมเราก็มีความสุขไปด้วย
อื มกับต้องอร่อยด้วยนะ
อืม
ใช่เหมือนกับเราไปเที่ยวไปชิมที่อื่น ต่อให้ไกลขนาดไหนเราก็ไปขนาดนี้ครับแต่เรามีความสุข
อืม
อืม
กลับมา
ได้ข่าวว่าชอบกินอาหารประเภทหนึ่งและจนกระทั่งอยากจะทำอันนี้เลยฮะ
ใช่ชอบกินข้าวหมกไก่มาก
อืมทำไมฮะชอบหมกืไก่ไก่มันบางทีคนชอบไก่นะเจอไก่จับมาหมกเลย
อ ม
จริงๆแล้วผู้หญิงอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ผม
ฮะ
ค่ะ
ว่าเครื่องเทศอะไรเขามีเสน่ห์ดี
อืม
อืม
แต่ต้องทำต้องทำให้ดีนะครับ
ตายแล้ว ตายแล้วเขาตอบเป็นพระเอกมาก
อ่
เนาะ
เลยอ่ะคือเขา
ามี
เครื่องเทศมีเสน่ห์
เขามัน
เสน่ห์
ดี
เขาหมกไก่เขายังดูมีเสน่ห์เลยอ่ะ
อ่
อื
อ่ะเอาเป็นว่าคือ
า
ม
ชอบชอบอะไรที่เป็นเป็นข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้นเอาแล้วอย่างนี้คือมันมันจะแตกต่างกับที่ร้านอื่นยังไงคือไปได้สูตรมาจากไหนพิเศษหรือเปล่า
อืม อืม
ก็น่าจะวัสดุที่ใช้ครับน่าจะวัสดุที่ใช้
อืม
น่าจะเป็นที่ดีที่สุด
ไก่
อืม
อืม
นี่ฆ่าสดๆกับมือเลยนะฮะเลือดนี่หยดเลยนะฮะแล้วก็
ไม่ใช่ขนาดนั้นครับอาจารย์
อาจารย์ไม่ใช่
น่ากลัวมาก
<laughs> ฆ่าไก่ด้วยมือตัวเองเลยฮะ
ไม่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 ครับ
เออวันนั้นผมไปออกรายการนักประดิษฐ์พันล้านนี่มีมีก็ทำเครื่องสีข้าวให้เราสีกันเองเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
สดๆเลยนะฮะ
อ่า
อืม
เออเพราะเผื่อไม่เลวนะคุณข้าวหมกไก่เนี่ยอะไรต้องอร่อยจะอร่อยดูตรงไหนข้าวหมกไก่
ก็น่าจะดูที่ไก่กับข้าว
ฮะ
อืม
อืมเครื่อง
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้ม
เทศถึง
เครื่องเทศน้ำจิ้ม
อืม
อืม อย่างที่โชว์อยู่ด้านหน้านี่คือสารพัดไก่เลย
ของร้านคุณป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
อ่ามีทั้งข้าวหมก
ไม่ใช่
อืม
ไก่ อันนี้คือที่คิดเอาไว้ใช่ไหมคะว่าจะทำก็จะมีข้าวหมกไก่
ใช่ครับ
มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับไก่เกี่ยวกับเนื้อ
หลายอย่าง
อืม
ครับ
เลย
แต่จะไม่ทำซ้ำคนอื่น
จะไม่ทำซ้ำคน
เพราะว่าไอ้ไอ้ข้าวมันไก่นี่มีคนทำอื่นทำไปแล้ว
ครับ
อืม
นะฮะ
แล้วคราวนี้จุดเด่นที่เราคิดว่าเราจะทำให้ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเราคิดเอาไว้ยังไงคะ
อืม อ่า
จะทำยังไง
จุดเด่นน่าจะ
หมกแบบพระเอก ข้าวมันไก่คนอื่นหมกแบบธรรมดาฉันหมกแบบพระเอก
<laughs>
อ่าฮะเราจะเน้นความสะอาดแล้วก็เหมือนกับว่าเรา เราเน้นวัสดุ
อื
วัสดุต้องดี
ม
เน้น
ต้อง
ใช่
คุณภ
คัดเลือกอย่างดี
เน้นคุณภาพ
าพอืมเน้นที่คุณภาพด้วยนะคะ
ต้องมีสูตรนะ
เราจะเน้น ใช่ต้องมีสูตร
ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับเลย
ก็มีครับมีครับ
เหมือนไอ้หมีกังฟูหมีแพนด้าไปหาสูตรเด็ดของพ่อนะฮะ
อ่า
อ่า
สูตรเด็ดคือไม่มีสูตรเด็ด
อืม
พ่อไม่มีต้องมานั่งทำเองผมเคยเจอร้านหลายร้านนะไปหากินทุกร้านเลยแล้วคิดค้นสูตรเอง
อ่
อืม
ขายดีด้วย
า
ก็เหมือนกับว่าเอามาปรับปรับปรุงแก้ไขเหรอครับ
ใช่
อ่า
วัตถุดิบล่ะใช้อะไรบ้าง
ก็มีมีไก่มีข้าว
คืออะไรที่บอกว่าเด็ดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูตรในไก่และใน
ฮะ
อ่าฮะก็คือเครื่อง
ข้าว
อืม
เทศ
อืม
อ่าแต่เห็นบอกว่าไปได้สูตรเด็ดมาด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทำเลล่ะคะทำเลกะจะไปเปิดตรงไหน
น่า สาขาแรกน่าจะเปิดรังสิต
ที่เดิม ของสาม
ไม่ถึง
<laughs> ฟิวเจอร์
อ่าประมาณนั้น
เออแฟนๆเยอะนะฮะ
อ่า
ครับ
เลือกที่นั่นเพราะว่าแฟนของเราเยอะ หรือว่าเลือกเพราะว่าทำเลดี
หรือใกล้บ้าน
มันเหมือนกับว่าแหล่งวัตถุดิบอยู่แถวนั้นหมด
ฮะ
อ๋อ
เราใกล้
เลี้ยงไก่กันเยอะ
อืม
เราใกล้
อื
ใกล้ที่
ใกล้ครับ
ม
ขนส่งราคาถูกด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราสามารถเลือกวัตวัตวัตถุดิบได้
อ่า
แล้วข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่เนี่ยเป็นข้าวหมกไก่ดาราอ่ะ
อืม
อ่
ฮะ
เรียกว่าแล้ว
า
ฮะฮะ
ราคามันจะแพงไหมคะ
ไม่ครับก็ประมาณสามสิบห้าสี่สิบ
โอ้ ตรงกับราคาตอนนี้เขาแบบว่าโปรโมทเลยนะว่าต้องควบคุมราคาค่าครองชีพ
ห้ามเกินสคบ โดยไม่ต้องมีธงฟ้ามากำกับ
อืม
นะฮะ
เอาละ
เออ
ได้รู้ละ ได้รู้ละว่าคุณเติ้ลจะทำอะไร
เอาละเราถามเข้าไปแล้ว
นะคะ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าจัน
คุณเติ้ลมาถามผมบ้าง
ครับ
สนับสนุนโดย พรฟลอเรตไว้สูตรใหม่ Gen Active เอส พี เอฟ สิบแปด
ช่วงสามนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นช่วงที่คุณเติ้ลมาถามผมคราวที่แล้วถามเขาเขามาถามเราบ้าง
ค่ะ
อ่าสง
คุณถามเราตอบ
ครับ
ใช่
ถ้าคุณถามเราไม่ตอบแสดงว่าเราตอบไม่ได้ครับ
แต่ย้ำเลย
อ้าวอาจารย์มีตอบไม่ได้ด้วยเหรอ
ฮะนี่
อาจารย์อย่าพูดอย่างนี้สิคะ
แต่ย้ำก่อนนะคะว่าถึง
ครับ
แหม
แม้จะมีคำถามมากมายแค่ไหนแต่ถามได้เพียงแค่
ฮะ
ห้าคำถามเท่านั้น
ห้าคำถามเท่านั้นเองนะฮะครับ
นะคะและก่อนที่จะถามกันเนี่ยนะคะ ขอพูดถึง เอส เอ็ม เอส ย้ำนิดนึงค่ะว่าเรามี gift set นะคะ จากร้าน Hair to Stylist สยามสแควร์มูลค่า สามพัน บาทนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยได้ในช่วงนี้เลยนะคะ ที่ สี่หนึ่งห้า ห้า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  ค่ะ มี สอง รางวัลด้วยกันค่ะ
จะถามอาจารย์ก็ได้จะถามคุณเติ้ลก็ได้แต่ตอนนี้
ฮะ
อืม
ให้คุณเติ้ลถามอาจารย์ก่อนนะคะ
ครับ
คำถามแรกเลยดีกว่าครับก็เรื่องการจัดร้านครับอาจารย์ถ้าผมจะจัดร้านเป็นเหมือนกับสไตล์บาหลีให้มันเหมาะกับ
ฮะ
ข้าวมันไก่เป็นเหมือนกับ ทางอิสลามอิสลามเนี่ยเราจะ
ถ้าบาหลีผมชอบนะเพราะว่าผมคิดว่าผมคิดว่าธุรกิจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับร้านอาหารการตกแต่งร้านมีความสำคัญมันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าไม่ใช่
ครับ ฮะ
อืม
ว่านึกมากินกินกินเสร็จก็ไปอะไรทำนองมันกินบรรยากาศร้านกาแฟบางร้านเนี่ยขายบรรยากาศเนี่ยนะยังขายกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทเนี่ยทั้งทั้งกาแฟก็เหมือนเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ใช่
อืม
แต่ต้องทำให้ดูดีนะ
ครับ
เออแล้วแล้วมันทำมันขายสามห้าใช่ไหมโอ้โหแต่งร้านให้ดูใช้เงินเยอะขายแค่สามห้าทำให้ของดูถูก
อ่าแล้ว
ไม่
อืม
อาจารย์คิดว่าควรเป็นยังไงอ่ะ
แพง ก็บาหลีก็โอเคเพราะว่าของของทางข้าวหมกไก่นี่ก็เป็นสไตล์อิสลามใช่ไหมบาหลีก็จะมีคล้ายๆสไตล์รีสอร์ทใช่ไหมเออ
อ่ะครับผม อ่าฮะ
อืมคืออาจารย์ก็มองว่าราคานี้ก็สมเหตุสมผลแล้วสามสิบห้า
แต่ไม่ต้อง ฮะเอาต้นลั่นทมมาตั้งไว้หรือเปล่าหรือ
ไว้
อืม
ยังไงนะ <laughs> รีสอร์ทอันนั้นก็จะมีสไตล์กินแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลาย
อ่
ค่ะ
เท่ากับทำให้บรรยากาศร้านเนี่ยจะสปาเราไปด้วย
า
อืม
สปาบาหลีเลยนะคะ
อืม
คำถามที่สองค่ะ
แล้วถ้าผลตอบรับดีผมควรจะทำแค่สาขาเดียวหรือว่าขายขายแฟรนไชส์ด้วยครับ
ครับ มีคำถามอยู่เยอะนะครับท่านผู้ชมครับว่าเวลาทำธุรกิจหนึ่งติดตลาดแล้วเนี่ย ควรจะเปิดสาขาไหม
อืม
ก็ ผมมีสองแนวทางนะฮะ ธุรกิจอาหารเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเปิดสาขาแล้วคุมคุณภาพไม่ได้คุณภาพเพี้ยนนะฮะ
อืม
จะอย่าเปิดดีกว่า
อืม
อืม
นะฮะ ทำสาขาเดียวให้ติดตลาดก่อน นะฮะแล้วคุมคุณภาพอย่างเดียวจนกระทั่งคุณเติ้ลคิดว่ามีครัวกลางอ่ะ ที่เจ๋งจริงๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยโอเคแต่ผมคิดว่าถ้าติดตลาดจริงนะอันนี้ทำครัวกลางได้
อืม
อืม
นะฮะก็หุงข้าวไปหุงเอง
อืม อืม
แล้วไก่เนี่ยทำในครัวกลางนะน้ำจิ้มครัวกลางนะผมว่าโอเค
นะฮะ
เครื่องเทศทุกอย่างรสชาติต้องเหมือนเดิมความ
อืม
ครับ
นุ่มของไก่ต้องเหมือนกัน
ครับครับ
ใช่
ต้องมี
แต่คี
อืม
standard มาตรฐานอืม
ย์นะ คีย์ต้องติดตลาดให้ได้ก่อนนะ
อืม
อืม
ฉันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
ครับ
เหมือนเหมือนโกติอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อืม ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วเวลาขยายสาขานะอะไรจะเกิดขึ้นรู้ป่ะ คุณภาพคุมไม่ได้
อืมใช่
พอคุมไม่ได้ปุ๊บคนก็จะกลับกลับมาแบรนด์เสียเลยนะฮะ
อืม
ข้อสามครับ
<laughs> นั่งนั่งอึ้งอยู่นั่งประมวลอยู่เออ
<laughs> นี่ฟังเพลินฟังเพลินแต่ไม่มีพรมแดนนะฮะ
อ่าโอเค
อ่าข้อสามข้อสามนี่ถ้าตอนนี้เป็นช่วงที่ตึงราคาสินค้า
ฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าหมดช่วงที่ตึงราคาสินค้าแต่ผมไม่อยากขึ้นราคา <coughs> ผมจะทำยังไงครับ
นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ขึ้นราคา
อือฮึ
เราทำอาหารจากใช้วัตถุดิบแบบนี้เนี่ยเราควรขึ้นราคาไหม
ค่ะ
ผมเคยแนะนำเจ๊จงนะฮะหมูทอดเจ๊จงเนี่ยบอกว่าตอนนั้นราคาหมูขึ้นบอกเจ๊จงอย่าขึ้นราคาหมูทอดเด็ดขาด
อืม อืม
เจ๊จงบอกทำไมล่ะอาจารย์ เพราะเจ๊จงขายเยอะอยู่แล้วการขายเยอะเนี่ยเราไม่ขึ้นราคาเราตึงราคาเท่ากับขาดทุนเท่ากับกำไรเห็นไหมเหมือนกับว่าเราขาดทุนกำไรเนี่ยเรายอมขาดทุนกำไรของเราแต่เราเอาอันนี้ไปให้ผู้บริโภคเขาก็เห็นว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยขนาดวัตถุดิบขึ้นคุณไม่ขึ้น
อืม
คุณได้ใจผู้บริโภค
อืม
อืม
นะฮะและต่อไปเนี่ยเขาก็จะแห่มากินอีกอันนี้เป็น
อืม
ซี เอส อาร์ ด้วยนะ
อ่
อ่ะฮะ
คือคือทำธุรกิจต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
า
อือฮึ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยว่าไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี บริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้ เอส เอ็ม อี เราไม่ต้องไปรับสังคมเราก็รับผิดชอบตัวเองทำไปเถอะ
อืม อืม
น้ำท่วมก็ช่วยได้นะฮะ
ซื้อใจลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่และตรงนี้ทำให้คนได้คือธุรกิจนะครับถ้าทำแล้วได้ใจคนนะ
ซื้อใจ
อืม
ยังไงก็สำเร็จเหมือนกับเป็นเซลล์อะถ้าเซลล์ขายตัวเองได้นะต่อไปขายอะไรได้หมดเลยไม่จำเป็น
อืม
อืม
ไม่จำเป็นเขาดูที่ตัวเซลล์ แต่ถ้าคุณได้ใจคนนะคุณไปทำข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่ข้าวอะไรทั้งสิ้นเนี่ยขายได้หมด รีสอร์ทอะไรได้มากแต่ต้องทำจริงนะ
ใช่ครับ
<laughs>
ดาราเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ยังไงคะยังไงคะ
ไม่จริงจัง
คือบอกทำไหมไม่มีเวลาก็ต้องถามว่า ไม่มีเวลาหรือไม่ให้เวลา
อื
ทำ
อ๋อ
ม
ธุรกิจต้องให้เวลาอย่าทำธุรกิจแบบเล่นๆนะ ผมเคยเจอป๋าเทพผมบอกป๋าเทพนะป๋าเนี่ยเป็นตลกป๋าเนี่ยชอบทำธุรกิจเป็นตลกตลกเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาไอ้โกติเนี่ยทำธุรกิจไม่ตลกอ่ะทำธุรกิจ
อืม
อืม
จริงจังมันก็เกิดได้
คือต้องจริงจังต้อง
ต้องจริงจัง
ใช่ธุรกิจเป็นเรื่องซีเรียสครับ
จริงจัง
เพราะจริงๆเป็นหน้าตาของเราด้วยว่าไหมคะเพราะ
ครับ
ใช่
ว่าทุกคนรู้จักเราด้วยใช่ไหมคะ
อืม แฟนคลับพร้อมจะแห่
อืม
อ่า
มาอยู่แล้วนะฮะ
มีเอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจด้วย ขอให้พี่ต้นประสบความสำเร็จทำมาค้าขึ้นนะคะ
นะฮะดูราคาบ้านสิเอาต่อไปเลยฮะ
นี่
ไม่ใช่
ห้าครับผมนะ
อ่าต่อต่อเลยค่ะต่อค่ะ
อ่ะคำถามที่ต่อ
คำถามสุดท้ายครับ
คำถาม
อ่า
คำถามที่สี่ค่ะ
คำที่สี่โอ้
คำที่สี่โอ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์
เคโอ
แหม
โกง
เค
อาจารย์จะ
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์
ลดคำถามของผม
โกง
โกงอ่ะ
ซะแล้ว เรื่องเมนูเมนูผมควรจะมีหลากหลายเมนูหรือว่าจะ
ฮะฮะ
ขายแค่ข้าวหมกไก่หรือว่า
หมกไก่
เนี่ยผมผมผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาไงดีวะเนี่ย
อ่า
อ่า
คือคือคิดถึงว่าถ้าเราขายถ้าเราขายข้าวหมกไก่เราเน้นไม่รู้ไม่รู้คุณเติ้ลจะตั้งชื่อร้านข้าวหมกไก่ไหม
อ่า
อืม
ถ้าถึงข้าวหมกไก่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำข้าวหมกไก่ให้เกิดก่อน
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าบางคนกินแล้วเบื่อ คือข้าวข้าวหมกไก่บางทีกินแล้วแบบบางทีผู้หญิงกินแล้วแบบมันมันอะนะฮะ
อืมหรือข้าวสารพัดไก่ดีไหม
ใช่ครับ
ผม
อาจารย์
เอ่ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะถ้าสำหรับผมเนี่ยนะช่วงแรกทำข้าวหมกไก่อย่างเดียวเลย
อืม
อืม
ให้มันติดเลยเหมือนกับว่าเวลานึกถึงข้าวหมกไก่นึกถึง
นึกถึงคุณเติ้ล
คุณเติ้ลเลยพอไปทำเดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวปรากฏว่าไปอย่างอื่นมันไปอร่อยกว่าเงี้ยมีปัญหาเลยนะ
อ่ะฮะ
อืม
เน้นให้อร่อยพออร่อยปุ๊บเนี่ยพอฐานได้ปุ๊บเนี่ยขยายตัวอื่นมาคล้ายๆคล้ายๆเป็นออเดิร์ฟอะมากินหมูสะเต๊ะบางทีอะไรทำนองเนี่ยเพราะข้าวหมกไก่มันทำได้เร็วเนี่ย
อืม
อืม
ถึงเวลา
อืม
ใช่
ตักๆเลยไม่ช้าแต่อย่างอื่นอาจจะช้าเออ
เคาะ
แต่ข้าวหมกไก่นะเมืองไทยไม่มีเจ้าไหนที่ดังอันดับหนึ่ง
ค่ะ ยังไม่มีใช่
อืม
ยังไม่มีหรือมีผมไม่รู้ก็ไม่ทราบ
ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าข้าวมันไก่มีไง
อ่า
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นคุณเติ้ลอาจจะเป็นเจ้าแรกก็ได้นะอืมอ่ะ
ครับ
ผม
คำถามที่ห้าค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วด้วย
เรื่องพรีเซนเตอร์ผมควรจะเป็นใช้
ครับ
ตัวเอง
หน้าผมเป็นไหม
ผมถามกลับนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช้คุณเติ้ลจะใช้ใครคุณแจนมาฮะ
เอออ๋อ
อ่า
กำลังกินอยู่พอดีเลยได้ไหม
ไม่งั้นดิฉันงั้นดิฉันก็ต้องเป็น
หรือใช้
เอ
อะไรกับเขานั่นแห่
อาจารย์
อ
ละจะใช้ดิฉันอ่ะ
กวางนะเออแกนกำลัง
อ่
เออ
นั่งเอาไหมฮะ
า หรือใช้อาจารย์ดี
นั่น
ก็คงต้องใช้ตัวเองนะฮะ
ใช้ตัวเอง
เออใช้ตัว
อ่าครับ
นะคำถามคือใช้ยังไงให้มันให้มันแนบเนียนใช้ยังไงให้ดึงดูด
เอง
เออใช้
อืม
นะอย่าง
ไงให้เข้ากับข้าวหมกไก่อาจารย์
คืออย่างโกติใช้เนี่ยเขาใช้แบบว่ากตัญญูต่อแม่อะไรทำนองเราต้องมีการสร้างเรื่องราว
อือฮึ
อ๋
อ่า
นะฮะ
อ
ผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าธุรกิจอย่างของคุณเติ้ลเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับว่าธุรกิจไหนก็ตามที่ในตลาดมันมวลชนชอบแต่ยังไม่มีเจ้าตลาดและดูเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับว่าจะ mass ก็ไม่ใช่จะไม่ mass ก็ไม่ mass เลยว่ามวลชนนะฮะคือหมายถึงว่าธุรกิจข้าวมันไก่เนี่ย
ครับ
มวลชนชอบข้าวหมกไก่เหมือนกับ มันไม่ mass แต่เหมือนกับจะ mass ไม่มีอะไรที่เป็นเจ้าตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจอย่างนี้ทำเลยทำให้เกิดทำให้โดน แล้วก็จะระเวงแต่ต้องทำจริงๆจังๆนะ
อืม
ครับ
เอาละฮะ
แล้วจะมีเวลาไหมคะ จริงๆละครตอนนี้รัดตัวถ่ายบงถ่ายแบบอะไรต่างๆนานา
อืม
ก็มีครับมีมี
มากมาย
ฮะ
น่าจะมีเวลาคือเขาเป็นคนอยากทำธุรกิจอยู่แล้วไง
เขาเขาตะเวนกินนะ
อ่
เออ
เออแต่ตะ
ใช่
า
เวนกินจนจนแม่ค้าบอกกันเนี่ยไม่ขายให้แล้วเพราะเป็นแฟนเป็นแฟนละครไม่อยากพระเอกอ้วน
ไม่ บอกอ้วน
อืม
เพราะเวลาเล่นทีไรนะเขมวตลอดเลยนะช่วงช่วงไปกินน่ะใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมีมีแฟนๆถามว่าจะเริ่มเมื่อไหร่
อื
ก
อ่าอันเนี้ยเนี่
เพราะว่าเพราะว่า
็
ยที่ถามมาเนี่ยจะเริ่ม
ม
บางบางคนบอกว่าอยาก
เมื่อไหร่
อยากกินพี่เติ้ล
กินไก่พี่เติ้ล
เออ
จัง
อยากกินไก่พี่เติ้ลจังอย่าง
อยากกินอยากกินไก่พี่เติ้ลหรืออยากกิน
เออ
งี้
พี่เติ้ล
อยากกินไก่
อ่า
อืม
พี่เติ้ลแล้วเมื่อไหร่อ่า
ก็ก็เร็วๆนี้ครับตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมไปได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อื
ค่ะจะทำใหญ่ขนาดไหนคะจะ
อืม
ม
ทำยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนคะ
คงไม่ใหญ่มากครับ
อืม
นะ
อ่า
แต่ว่าเชื่อว่าแฟนๆน่าจะไปอุดหนุนคุณเติ้ลอยู่แล้วแหละวันนี้
ก็ฟิวเจอร์รังสิต
อ่ะได้คำตอบ
นะฮะ
ฟิวเจอร์
ครบถ้วนจากอาจารย์ธันยวัฒน์ไหมคะ
ครับผมได้ครบครับ
นะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะประกอบอาชีพธุรกิจหรืออยากมีธุรกิจส่วนตัวสามารถอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราก็สามารถทำได้นะคะกับอาจารย์ธันยวัฒน์ด้วยนะคะส่งเรื่องราวของคุณค่ะมาที่
ครับ
Facebook เวทีข่าวสุดสัปดาห์นะคะหรือว่าที่ตู้ปนเก้าสิบห้าปนสยานาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ค่ะ
ค่ะขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะเอาล่ะรับรองเลยว่าวันนี้คุณเติ้ลต้องเต็มอิ่มแน่นอน
อ่า
แล้วก็เร็วๆนี้จะเปิดร้านนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปอุดหนุนกัน
อุดหนุนสมุยซีฟู้ดอยู่แล้ว
อ
อ่
นะคะมีข้าวหมกไก่ก็
ืม
า
ขอให้ขายดีๆรวยๆอย่างนี้ขึ้นไป
ครับ
ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะฮะแต่
เยอะๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูหน้าดูโงเ่เฮงแล้วน่าจะรวยนะฮะ
อ่า
แล้วดูจากราคาบ้านอีกต่างหาก
โอ้
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเติ้ลด้วยนะ
คร
ครับ
คะขอบคุณ
สวัสดี
ับสวัสดี
ค่
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
เอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ